สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำนะครับทุกๆวันกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel และรายการคนทำงาน HR กับประกันสังคม เจอ SMS อ้างเป็นประกันสังคม จากสำนักงานประกันสังคมให้ดาวน์โหลดแอป อย่าหลงเชื่อ เตือนผู้ประกันตนเตือนผู้ที่ใช้แรงงาน เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับผู้ประกันตนรายหนึ่ง แล้วก็ผู้ที่ใช้แรงงาน สาวเพิ่งกลับจากสำนักงานประกันสังคมเชียงใหม่ ผ่านมาได้เพียง 2 วัน มี SMS ให้ดาวน์โหลดแอปตอนแรก ไม่เอะใจเพราะเพิ่งกลับมาจากสำนักงานประกันสังคมที่จังหวัดเชียงใหม่ สุดท้ายกว่าจะรู้ตัวว่าเป็นมิจฉาชีพก็สูญเงินไปเกือบ 700,000 กว่าบาท เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่ หลังถูกมิจฉาชีพปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ประกันสังคมหลอกลวง ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถือ ดูดเงินในบัญชีธนาคาร 4 ธนาคาร ซึ่งเกิดขึ้นกับผู้ประกันตนหญิงคนหนึ่ง หลังจากไปติดต่อทำธุระที่สำนักงานประกันสังคมที่จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาได้รับข้อความทางโทรศัพท์มือถือแจ้งว่าสำนักงานประกันสังคม แจ้งนายจ้างและผู้เอาประกันตนติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่ออัปเดตข้อมูลอย่างเร่งด่วน เป็นข้อความที่ส่งมา พร้อมกับแนบลิงก์มาให้ ตนคิดว่าเป็นข้อความจากสำนักงานประกันสังคมจริงที่เพิ่งไปติดต่อสำนักงานประกันสังคม เมื่อ2 วันที่ผ่านมานะครับ จึงหลงเชื่อเข้าไปในลิงก์หลังจากที่กดลิงก์ที่ส่งมาได้มีข้อความทางไลน์ระบุว่าให้ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ เพื่อเป็นการอัปเดตข้อมูลอย่างเร่งด่วน และมีข้อความที่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของสำนักงานประกันสังคมตามลิงก์ที่แนบมาให้ เมื่อกดเข้าไปปรากฏว่า หน้าจอโทรศัพท์มือถือของตนเองนะครับ กลายเป็นหน้าจอสีขาว และขึ้นเปอร์เซ็นต์เหมือนการดาวน์โหลด เจ้าหน้าที่ที่ติดต่อกับตนได้บอกว่านะครับ เป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ที่อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควร และบอกให้รอจนกว่าให้ดาวน์โหลดเสร็จ ในตอนนั้นตนเองก็ยังไม่ได้สังหรณ์ใจว่าจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพ จนกระทั่งมีเพื่อนโทรศัพท์เข้ามา ทำให้หน้าจอสีขาวดับไป เปลี่ยนเป็นหน้าจอปกติ และได้มีข้อความแจ้งเตือนจากธนาคารกสิกรว่าแอปพลิเคชันของทางธนาคารกสิกร ในมือถือของตนเองถูกปิด จึงเกิดความสงสัย และได้ติดต่อกลับไปที่ call center ของธนาคารกสิกรไทย เจ้าหน้าที่ธนาคารกสิกรไทย แจ้งพบว่าผิดปกติ ในโทรศัพท์ของตน พร้อมกับสอบถามว่า ตนเองได้ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องอะไรหรือไม่ พร้อม ทั้งแจ้งให้รีบ ให้ตนเองลบแอปพลิเคชันดังกล่าว ตนจึงรีบลบแอปพลิเคชันที่ตนเองดาวน์โหลดมาก่อนหน้านั้น และได้โทรศัพท์ไปที่ call center ของธนาคารอื่นๆ เพื่อแจ้งอายัดบัญชี ธนาคารของตนเอง แต่ก็ไม่ทันเงินในบัญชีธนาคารทุกแอปพลิเคชันในธนาคารอื่น ยกเว้นธนาคารกรุงไทย ถูกดูดออกไปเกลี้ยง ทั้ง3บัญชี นะครับ ยกเว้นธนาคารกรุงไทย นะฮะดูดเกลี้ยงไปจนหมด3บัญชี เป็นเงินกว่า 700,000 กว่าบาท หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นอุทาหรณ์เป็นอย่างดี สำหรับผู้ประกันตนและก็ผู้ที่ใช้แรงงานกันนะครับ ซึ่งสำนักงานประกันสังคมเน้นย้ำไม่มีนโยบาย ในการส่ง SMS แล้วก็แนบลิงก์ ทุกกรณี หากกดลิงก์ นะครับเข้าไปก็ถือว่าเป็นมิจฉาชีพอย่ากดลิงก์โดยเด็ดขาด หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ